ถ้าย้อนไปดูต้นตอของความเสียหายจากเขตดินถล่มที่เกิดขึ้นค่ะพบว่ามาจากบริเวณลานจอดรถที่สร้างขึ้นใหม่ของแหล่งท่องเที่ยวพระใหญ่บนเทือกเขาหน้าเกิดที่ไปปิดทางน้ำไหลนะคะโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ฝนตกดินด้านบนอุ้มน้ำไว้มากแล้วก็ดินสไลด์ลงมาค่ะทางแก้ปัญหาระยะยาวที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเกิดซ้ำก็เลยต้องย้อนกลับไปดูที่ต้นตอเรื่องนี้นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตเสนอให้มีการวางระบบน้ำกระจายน้ำบนภูเขาค่ะ นักวิชาการคณะเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตนำเครื่องมือเข้าสำรวจพื้นที่บนแหล่งท่องเที่ยวพระใหญ่เขาหน้าเกิดเป็นการสำรวจทั้งประสิทธิภาพการอุ้มน้ำในดินความลาดชันและการวางระบบระบายน้ำในพื้นที่ค่ะ จากการสำรวจพบว่าบริเวณฐานพระใหญ่มีการวางท่อระบายน้ำปล่อยไปในเพียงจุดเดียวก็คือที่บริเวณทางขึ้นขณะที่น้ำผิวดินหรือว่าน้ำฝนไม่สามารถลงไปตามท่อระบายน้ำได้เนื่องจากท่ออยู่สูงกว่าระดับพื้น ประกอบกับการก่อสร้างก็ไม่ได้คำนึงถึงทางไหลของน้ำ จากการเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ภาพรวมนักวิชาการเสนอให้มีการกระจายน้ำโดยรอบเขาหน้าเกิดโดยใช้หลักการเบื้องต้นก็คือการระบายน้ำออกตามร่องน้ำเดิมให้ได้มากที่สุด และถ้าไปดูกายภาพเดิมค่ะเขาหน้าเกิดแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ถ้ามองจากองค์พระใหญ่ด้านหน้าองค์พระก็คือฝั่งตำบลฉลองส่วนด้านหลังองค์พระและทางขึ้นคือฝั่งตำบลกะรนเดิมทีมีทางน้ำโดยรอบอย่างน้อยสี่สายนะคะแต่ว่าเมื่อก่อสร้างพระใหญ่ทางน้ำเดิมถูกปิดกั้นบังคับให้น้ำระบายออกทางฝั่งกะรนเท่านั้น หากทางน้ำเดิมถูกเปิดออกก็จะช่วยแก้ปัญหาได้ค่ะ อย่างไรก็ตามมันมีโจทย์ยากโจทย์สำคัญค่ะเพราะว่าทางจังหวัดภูเก็ตให้โจทย์ว่าขอให้ดำเนินการเฉพาะพื้นที่ส่วนที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ตรวจยึดไว้รวมกว่าห้าไร่เท่านั้นซึ่งหากดำเนินการเฉพาะส่วนนี้อาจจะไม่ได้แก้ปัญหา นักวิชาการจึงเสนอให้ทางจังหวัดทำหน้าที่เจรจากับพื้นที่ข้างเคียงฝั่งฉลองเพื่อเป็นการกระจายน้ำและแก้ปัญหาให้เกิดความสมดุล
เคยมากที่สุดร้อยห้าสิบมิลต่อชั่วโมงเมื่อรอบที่แล้วถูกไหมฮะ แต่ รอบที่แล้วก็คือมาลงทางนี้ทางเดียวไงฮะ
อืม
ถูกไหมแต่ว่าปริมาณเท่าเดิมแต่ถูกกระจายออกไปห้างน้ำหลากมันจะจะ น้อยลง อย่างเห็นได้ชัดแล้วนะผมว่าถ้าเลือกครบทุกทางนะไม่ใช่เฉพาะเอาแค่ห้าไร่นี้ซึ่งโจทย์ก็คือว่าแล้วใครจะไปคุยกับเจ้าของที่ข้างๆถูกไหมฮะจังหวัดต้องไปคุยไหมเพราะเคยถามจังหวัดจังหวัดก็บอกไม่มีใครมีเอกสารแล้วจังหวัดจะไปคุยแล้วจังหวัดคุยก็คือว่าถ้ามาลงไปตรงนี้แล้วเนี่ยครับ
อืม
สมมติไม่รู้จักทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรตรงนี้สามสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ช่วยได้เยอะแต่สามสิบเปอร์เซ็นต์นี้แต่ว่ามันจะส่งผลกระทบต่อคนฉลองไหม มันมันมีแต่มันน้อยเพราะว่าหนึ่งมันเป็นป่าสองมันไกลกว่าน้ำจะไปถึงเนื่องไหมครับแล้วเรามันไม่ได้ไหลมากมันก็ซึมไปบ้างอะไรบ้างสุดท้ายมันก็หมดแรง
นอกจากการวางระบบกระจายน้ำแล้วค่ะพื้นที่ห้าไร่ที่กรมป่าไม้ตรวจยึดไว้นักวิชาการเสนอว่าควรรื้อสิ่งปลูกสร้างออกเพื่อทำให้น้ำซึมลงดินได้ซึ่งจะช่วยบรรเทาปัญหาได้ส่วนหนึ่ง
ต้องทำให้เป็นกลับไปเป็นดินให้หมดรวมถึงตัวอาคารเร็วที่สุดจะยิ่งดีเพราะหมายถึงว่าเวลาฝนตกมาเนี่ยถ้าดินมันช่วยซึมซับน้ำไว้มันก็ชะลอปริมาณน้ำที่ลงถูกไหมครับแต่วันนี้มันชะลอไม่ได้เลยเพราะมันเป็นอย่างมาตอยเป็นซีเมนต์หมดลงปั๊บก็ลงข้างล่างหมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะโจทย์ก็คือว่าถ้า ระยะสั้นเนี่ยอ่ะรื้อตัวนี้ให้กลับไปเป็นให้มีรูพรุนตามธรรมชาติให้มากที่สุด
ต้องแก้ปัญหาหลายจุดนะคะ เพราะว่านอกจากพื้นที่บนเขาหน้าเกิดแล้ว พื้นที่ด้านล่างค่ะ ต้องมีการวางแผนบริหารจัดการน้ำด้วยเหมือนกัน ซึ่งนายกเทศมนตรีตำบลกะรนระบุว่าอยู่ในแผนของงบประมาณก่อสร้างทางระบายน้ำเพื่อแก้ปัญหา โดยรับผิดชอบวางแนวที่เชื่อมกับพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ถึงจุดที่ประสบภัยด้านล่าง บริเวณพื้นที่บ้านเช่า ซึ่งจุดนี้มีผู้เสียชีวิต แปด คน
ตอนนี้ก็ให้ตรวจเช็คของผู้ถือสิทธิ์ข้างๆทั้งสองข้างเนี่ยว่ากรรมสิทธิ์ก็อยู่แค่ไหนยังไงถ้า ได้ส่วนที่ถ้าเราทำลำรางแล้วก็ล้ำเข้าไปพื้นที่ก็ต้องสละติดการครอบครองมาให้เราก่อนเพื่อจะได้งบประมาณไปทำซึ่งการทำเราต้องชะลอเรื่องความเร็วของน้ำต้องทำเป็นลักษณะเป็นขั้นๆ เพื่อชะลอและชะลอให้ช้าลงอย่างก้อนหินเหมือนกันถ้าลองกิ้งลงมาเนี่ยลำรางก็สามารถที่จะรับได้ ไม่ให้กิ้งลงมาถึงได้รับอันตรายอย่างน้อยก็เป็นทางนำให้กับ สิ่งที่ลงมาแล้วอาจจะเดือดร้อนสร้างความเดือดร้อนกับทรัพย์สินและชีวิตได้อันนี้สิ่งที่ต้องป้องกัน
เหตุการณ์ดินถล่มที่ตำบลกะรนเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ มีผู้เสียชีวิต สิบสาม คน บาดเจ็บ สิบเก้า คน ซึ่งในจังหวัดภูเก็ตก็ยังมีพื้นที่จุดเสี่ยงดินถล่มอีก สาม อำเภอ เนื่องจากลักษณะพื้นที่มีความลาดชัน มีธรณีสันฐานเป็นหินแกรนิตที่เริ่มสึกกร่อนจากอายุที่ยาวนาน เวลาที่เกิดฝนตกหนักก็เลยไม่สามารถอุ้มน้ำได้ และมีความเสี่ยงเกิดดินถล่มซ้ำได้ตลอดค่ะ